ลามกกว่ากัน อ่ะข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับ ถ้า 8 บวกเข้าไปในอะไร ในเศษหรือส่วน deno อะ
Deno ส่วน
deno ส่วนครูจำว่า f factor ลูก fraction เท่ากับ n ส่วน d อะจะจำอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะ deno คือส่วนครับ numer คือเศษครับ
Numerator
เขียนไหมลูกโจทย์บอกว่าถ้า 8 บวกเข้าไปในส่วนได้เป็น1ส่วน3นั่นแปลว่าจะได้อะไรครับ ตรงนี้ปึ๊บตรงนี้ ก็จะกลายเป็น1ส่วน3เท่ากับ n ส่วนด้วย d บวก8โอเคไหมครับ แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น1ส่วน3เท่ากับ n ส่วน d บวก8เพราะจะรูปเป็น d บวก8เท่ากับ 3n ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น d เท่ากับ 3n ลบ8เก็บไว้เป็นสมการที่ 1 อย่างเงี้ยต่อไปบอกว่าถ้า 1 is subtracted แปลว่าอะไร subtracted ถูกต้องลบหรือหักออกใช่ไหมลูกหรือ cancel ก็ว่าไปหักออกหรือลบนะลูกถ้าลบ1ออกจากทั้ง both both แปลว่าทั้งคู่ใช่ไหมลูกทั้ง numer และ deno ทั้งเศษและส่วนผลก็จะได้อะไรครับ n ลบ1ส่วนด้วย d ลบ1กลายเป็น1ส่วน2เห็นไหมครับเพราะสมการเราก็จะได้เป็น เพราะฉะนั้น1ส่วน2ก็เป็น n ลบ1ส่วน d ลบ1เพราะก็คูณไขว้เนาะก็ได้เป็น d ลบ1เท่ากับ 2n ลบ2ไหมลูกเพราะ d เท่ากับ 2n ลบ1ครับเป็นสมการที่ 2แค่นี้เองเพราะฉะนั้นก็แก้ต่อครับเห็นไหมลูกอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ระบบสมการนะคือจัดรูปให้เป็นตัวแปรเดียวจัดรูปให้เป็นตัวแปรเดียวแสดงว่ามันต้องเท่ากันครับ 2n ลบ1ครับเห็นไหมเอ่ยเพราะได้ n เท่ากับ7 d เท่ากับหาเองนะครับ